ไอ้อาร์ตวันนี้ฉันซื้อขนมมาเลยแหละ นี
โอ่
กัม้มี่หมี แกกินดูซองนี่นี่มันเป็นฮาโลวีนด้วย
โห เฮ้ย
ฉันอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงวะ
เออแกะดิแกะดิแกะดิ โอ
อุ้ย เป็นหมีจริงด้วย
้ เออจริงด้วยอ่ะ
โอ้ อันนี้เราองุ่น
มีมีไหมมีไหม
มีอันนึงอ่ะ นี่ใสๆ
โอ้ เออ
อันนี้รสมะนาว
เออ
อร่อยดีว่ะ
เฮ้ยโดนโดนฉันอยากกินบ้างอ่ะ
เฮ้ยอยากกินเหรอได้ได้ได้
เออ ขอกินหน่อย
นะเอาองุ่นไปนะนะ
อืม อ่า
โอ้ยเด็กเว้น
เอ้ย
ไม่ให้หรอกเว้ย
โอ
อ้ยากกินไปซื้อเองดิวะ
ยก็แกมีตั้งเยอะนี่ขอกินหน่อยดิ
เฮ้ยก็นี่มันตังฉันฉันก็ต้องได้กินดิวะ
โอ้โห
อยากกินใช่ไหม
งุกงุกอ่ะโอ
อืม้
ย
อืมอื
เฮ้ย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 
ม หมดเลีย ไอ้อาร์ตแกอยากกินใช่ไหมล่ะ
เอออยากกินอยากกิน
เฮ้ยนี่นี่ฉันมีอีกอันหนึ่งเว้ย
เฮ้ยของฉันใช่ไหมของฉันของฉันกินกิน
กินนะกินนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 กันถ้าแกอยากกินนะแกต้องไปท่าฉันหนึ่งชั่วโมง
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เออหนึ่งชั่วโมงเหรอเออ
เอาไหม เอาไหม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 เอ
เอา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 ได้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 
อดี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 งั้นอย่างแรกนะแกต้องไปถอนหญ้าหน้าบ้านก่อนแล้วฉันจะให้กิน
เออ เออเออได้ได้ได้
ไปดิไปดิอยากกินมาไปดิไปดิ
โอเคโอเค
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาให้หมดนะ จะกินเลยดีออกเลย เล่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  เล่เล่
โอ้ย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 โดแกจะมาฉีดฉันทำไมเนี่ยโอ้ย
เอ้า ก็รดน้ำหญ้าไงหญ้าได้สูงสูง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยแกรถดำยาแล้วจะให้ฉันถอดทำไมเนี่ย
เฮ้ยไอ้อาร์ต แกเป็นทาสฉันแกไม่มีสิทธิ์เถียงเข้าใจไหมฮะ
เอ้ย โอ้ ย
อยากกินไหมฮะอยากกินไหมอยากอยากอยากกินไหมฮะเนี่ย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 เป็นแค่เป็นทาสไม่มีสิทธิ์เถียงเว้ย
มีเยอะเท่าเต่านั้นแหละที่เข้าใจฉันน่ะ ไม่มีเข้าใจเยอะฉันเลยอ่ะ
อาเพื่อน ฉันขอโทษนะฉันว่าฉันแกล้งแกแรงเกินไปอ่ะ มามามาเดี๋ยวฉันเช็ดให้อุ้ยตัวเปียกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทำไมมันมีกลิ่นอ่ะ
ฮะ
โอ้
สวัสดีครับ
ยมันเหื่อยของเขานี่นะโอ้ย
เฮ้ย
กันได้อะไรเนี่ย
ไอ้อาร์ต แกคิดว่าฉันจะปฏิบัติดีกับท่าอย่างแกเหรอ
This is Sparta!
<laughs>
เจ้าเต่า ไม่มีใครเล่นด้วยก็เล่นกับเต่านี่แหละ
ไอ้อาร์ต ตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ไหนๆก็ไหนๆแล้วแกก็อาบน้ำเต่าแล้วกัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขัดดิขัดกระดองขัดกระดองอ่ะเร็ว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 
โอ๊ย โอ๊ย อันนี้แกไม่ได้อาบน้ำเต่าแล้วแกอาบน้ำฉันนี่นะโอ๊ย
เออ เร็ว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 
โอ๊ย
ขัดกระดองเร็ว เฮ้ยไอ้อาร์ต แกใช้มือสกปรกแกจับเต่าฉันได้ไงวะนี่แกต้องเอานี้ขัดไปไปไป
อะไรอ่ะ
ไอ้เร็วเร็วนะขัดเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็วแต่ฉันได้สะอาดอยากกินนี่ไหมกินนี่ไหม
จะเสร็จแล้วนะ
เฮ้ยโอ้ดีมากดีมากเฮ้ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ไงเสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยสะอาดดีว่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตอนเนี้ยเหลืออีกสิบนาทีแกเห็นนู่นไหม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
โอ้ย
เฮ้นี่อ่ะเอานี่ไปทำความสะอาดบ่อเต่าซะและฉันจะให้รางวัลแก
โอ้ ย
เอาไปทำความสะอาด เฮ้ยอาร์ต ถ้าสกปรกกับสกปรกแกต้องอยู่อะไรที่มันสกปรกเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันมาตรวจเร็วๆเฮ้ย
เสร็จสักที เมื่อไหร่จะหมดเวลาเนี่ยอยากกินเยลลี่แล้ว เสียงอะไรอ่ะ
ไงนะ ฉันเห็นนายมานานแล้วนะเนี่ย เห็นนายโดนแกล้งด้วยแหละ
ใช่
นายอยากกินกัมมี่ใช่ไหม
เออใช่ใช่
นี่ฉันก็มี กัมมี่เนี่ย
เฮ้ยมีเยลลี่เหรอเฮ้ยอยากกินนะเอ้าเฮ้ยทำไมเยลลี่มีรูปใบ
ใช่
ห้าแฉกด้วยอ่ะ
เออมันมันคือโลโก้นะมันแค่โลโก้
อ๋อโลโก้กันเหรอ
ใช่
เฮ้ยฉันกินได้ไหมอ่ะ
กินเลยจะได้ได้
เออ เออแต่ที่บ้านฉันสอนไว้ว่าห้ามกินของคนแปลกหน้า
อืม เออ
ได้กินให้ฉันดูหน่อยดิ
เออ เออได้สิ
เฮ้ยงั้นเอาเลย เอ้ยกินเลยนะเคี้ยวให้หมดเลยนะ
โอ้โห
หมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
เออ หมดแล้วเออแต่ฉันไม่มีเงินเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรฉันให้ เออไปก่อนนะบ๊ายบาย
เออโอเค อุ้ยน่ากินจังเลยฮะกินสักชิ้นดีกว่า เฮ้ยแต่ไม่ได้ดิใกล้จะหมดเวลาแล้วอ่ะเดี๋ยวมากินของโดก่อน อันนี้เก็บไว้กินทีหลัง
เป็นไงท่านบ่อน้ำสะอาดไหม
นี่สะอาดสิแกดูดิ
เก่ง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 
เออใช่เวลา
ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว
เฮ้ย
ก็ได้เวลารางวัลของเกแล้วนะ
นี่
มาฉันแกะให้กินนะ ได้เวลากินแล้ว เดี๋ยวฉันป้อนนะเพื่อน
ดีดี
อ้าปากอ้าปาก
อ่ะ
อ้าว
ยลี่ฉันเนี่ย
หมดเลยอ่ะ
อย่าเหยียบดิ
ไม่เป็นไรอาร์ตขอโทษนะเดี๋ยวฉันล้างให้ใหม่นะเดี๋ยวฉันล้างให้เดี๋ยวฉันล้างให้นะ
ลี่
มามามาฉันล้างให้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สะอาดสะอาดสะอาด นี่เอาไปกินนะกินให้อร่อยนะ
ฉันจะกินยังไงเนี่ย ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าคนอย่างแกไม่ให้เยลลี่ฉันกินหรอก <laughs> ฉันเลยมีสำรองยังไงล่ะนี่ กินเลย เอาให้หมดเลย นี่
เฮ้ยไอ้อาร์ต หมดเวลาแล้วเว้ยทำความสะอาดอยู่อีกไปไปเล่นกันปะไปไปไปเล่นกันดีกว่า
อาจารย์ตัวเอง
แกหน้าไปเงินวะ
มาเล่นกัน มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกัน มาเล่นกัน มาเล่นกัน มาเล่นกันเถอะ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  อะไรกันอะไรกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแอ๊กเฮ้ยแกเป็นไรวะโอ้ยน้ำลายฟูปากเฮ้ยไปเดี๋ยวฉันพาไปหาหมอ เร็ว